อ้าววันนี้ครับ ดู สวน
อันนี้
ที่สวนทำเพิ่มพูนทรัพย์
มันหางจระเข้ยักษ์
หางจระเข้ยักษ์
ใช่ เอานี้หลบๆก่อน จะไปเก็บ ไปเก็บมะละกอมาทำโรงทาน
เก็บมะละกอไปทำโรงทานนะครับในวันพรุ่งนี้
ที่วัดดงพง
ที่สระแก้วจะมีการหล่อพระ นี่มะละกอที่เราปลูกไว้นะครับ
นี่ ดูกล้วยสิ
อันนี้กล้วยกล้วยนี่ปลูกถึงปียังปีหนึ่งใช่ไหม โอ้ดูเครือใหญ่มากนะครับกล้วย นี่นะครับก็จะปลูก มีฝรั่ง
ฝรั่งกำลังติดลูก
ฝรั่งอันนี้ฝรั่งอะไรนะพันธุ์อะไรนะ
เอ่ออะไรนะ
กิมจูป่ะ
กิมจูฝรั่งพันธุ์ไส้แดง
กิมจู ไส้แดงหลายสายพันธุ์
อือฮะ
นะครับปลูกเป็นสวนผสมนะครับเป็นไร่สวนผสมสวนทำสวนผสมนะครับมี กล้วยก็หลายสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเนี่ยกล้วยน้ำว้า
เนี่ยฝรั่ง
กล้วยหอมเตี้ย กล้วยตานี นี่ครับมะละกอเตี้ยอันนี้ก็
อะไรฝรั่งพันธุ์ไส้แดงอ่ะ
อันนี้ฝรั่ง พันธุ์ไส้แดง
เผ่าเป่า จินจงอะไรไม่รู้จำไม่ได้
โอ้ พอจินจงอ่ะนี่ครับมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยอันนี้ก็ยังไม่ถึงปี นี่ครับมะละกอเตี้ยดูนะครับดกมากมาก
อืม
โอ้โหเก็บเก็บต้นไหน
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเก็บต้นไหน
นี่ฝรั่งกำลังออกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาถุงมามาห่อ
ใช่นี่
เนี่ยฝรั่ง
นี่ดกมากเลย
ต้นเตี้ย นี่ครับ
นี่ดูต้นนี้สิ
อันนี้น่าจะเป็นฮอลแลนด์แต่ฮอลแลนด์ ลูกมันเล็ก
นี่ดูต้นนี้สิ
อ๋อนี่ครับมะละกอเตี้ยดูนะครับดูต้นนี้
นี่
ดกมากมากเลย นี่ครับ
มะละกอ
อันนี้เก็บไปบ้างบางส่วนนะครับแต่ก่อนเนี่ยลูกน่าจะติดดินเลย
ลูกเต็มลูกเต็มต้นแหละฉันเก็บไปแล้วบางส่วน
อ่านี่ครับดูนะครับ นี่ก็มะละกอนี่โตไม่เต็มที่เนี่ยยัง
ใช่
มีเหลี่ยมอยู่ถ้าโตเต็มที่เขาจะกลมปลิกเลย
ยังโตไม่เต็ม อือฮึ
นะครับนี่ฝรั่ง
ฝรั่งงามมากเลยนู่นนะดู
ครับ นี่ก็
ฝรั่งยาวไปนู่นเลย
มะละกอนี่จะดกทุกเกือบทุกต้นเลยนะครับ
มะละกอดูโอ้โหฝรั่ง
ดูมะละกอพันธุ์อะไรเนี่ยดูบิดบิดเบี้ยวเป็นเหลี่ยมๆอย่างกับมะเฟืองเลย เนี่ยดูนะเขามีขั้วตรงนี้ด้วยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเนี่ย
อือฮึ
เออ ดูนะสองลูกนี่แปลกมากเลย เออเป็นมะละกอหรือเป็นมะเฟืองเนี่ย มีเหลี่ยม
นี่ดู
มะละกอสองลูกนี่ครบไม่ได้มีเหลี่ยม
นี่ดูฝรั่งที่ยังอวบเลยเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวฝรั่ง ครับ
นี่กำลังติดลูก
โอ้ฝรั่งกำลังติดลูกเนี่ย
ฝรั่งงามมากเลยค่ะดูดูดู
ฝรั่ง นี่ครับ
นี่ไม่ได้ตัด
ยังไม่ได้ตัดหญ้าไปดูมะละกอแต่ละต้นนะครับ ดกมากๆนี่ครับนี่ต้นเล็กๆนี่มะละกอ โอ้กระดกเก็บเอาต้นนั้นนะกำลังเหลืองเลย
ต้นไหน
นู่นนะข้างหน้านั่นนะ เก็บเลยนั่นนะเอาไปทำโรงทานนะครับ
นี่เก็บตั้งแต่ต้นนี้ไปก็ได้เนี่ยมันเป็นลูกใหญ่
เอาเก็บเลยมะละกอเตี้ย เดินดีๆนะน่ะมันโอ้
นู่นเดี๋ยวจะไปเก็บมาจากทางนู้น
มัน
เก็บไปสักครึ่งกระสอบปุ๋ยก็พอแล้วมั้ง
ดูนะครับดูฝรั่งนะครับเนี่ย นี่ปลูกไม่ถึงปีนะครับ ฝรั่งโตมากเลยครับเนี่ย
ดูสิ
เนี่ยเนี่ยครับ
ต้นมันสมบูรณ์มากเลยอ่ะ
ต้นสมบูรณ์อวบอันมากอย่างเงี้ยนะลูกมันเป็นลูกแล้วมันก็กิ่งมันก็ไม่ย้อยลง ไม่
เขา
เนี่ย
ย้ายว่ายายเก็บไปแล้วรอบนึงนะตอนเราไม่อยู่อ่ะ
อ๋อเก็บฝรั่งไปรอบนึงนี่นี่นี่ไง
ใช่
นั่นลูกเหลืองๆให้นั่นน่ะกำลังสุกๆอ่ะ ก้มไปดิ สุกยังอ่ะ
อืม
โอ้ฮอลแลนด์อยู่ท้ายสวน นู่นน่ะ
โอ้โหดูสินี่นี่ยังไม่ถึง
นี่ในมักหลอก
ไม่ถึงปีนะเนี่ย
ไม่ถึงปี
ดูสิ
นี่เดี๋ยวดูดูมะละกอต้นนี้ครับเนี่ย มะละกอพันเตี้ย ดกมาก อ่ะ กล้วยก็จะมีหลายสายพันธุ์แล้วก็ปลูก ปลูกทุกอย่างเลยนะครับเราปลูกทดลองทดลองดินนะครับ